พี่น้องคันนี้ครับ หมุนปุยมกับปลาเขาครับผม นู่นใส่น้ำนะพี่น้อง น่าจะเรียบร้อยดีแล้วล่ะครับ คันข้างหน้าครับ ปลาเขามันมีขยับขยับครับพี่น้อง อู้ให้ตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับผมนั่นนั่นนั่นดิ้น นั่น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 
สวัสดีครับพี่น้อง ผมกับผมไฉไลสายลุยแล้วครับผม ก็หายไปนานครับ ผมก็ไม่ได้หายไปนานหรอกก็ลงคลิปเรื่อยๆครับแต่ว่าเป็นคลิปหากิน หาดักกุ้งครับผมเพราะว่าช่วงนั้นเราวางช่วงกลางวันเนาะเราวางช่วงเช้า แต่วันนี้ครับวันหยุดครับผม แต่มีเวลาลงทุ่งแล้วพี่น้อง ใส่เบ็ดครับผม วันนี้เอาเบ็ดมาสามสิบกว่าหลังครับ สามสิบกว่าคัน สามสิบหกคันครับดักมาเมื่อกี้เบ็ดชุดใหม่ของปีนี้เหลืออยู่แค่นี้เลยครับ จากห้าสิบคันเหลืออยู่สามสิบหกคัน เบ็ดชุดเก่ามาได้มาครับวันนี้เพราะว่า มันไม่มีน้ำครับน้ำมันแห้งหมด เอามาสามสิบกว่าคันก็ไม่รู้จะใส่หมดไหมพี่น้องนี่ เหยื่อของเราเป็นเหยื่อไส้เดือนครับวันนี้ เหยื่อไส้เดือน เหยื่อไส้เดือนหรือเหยื่อดินนั่นแหละครับผม เพราะว่าหาหวกไม่ได้ครับ ลองโทรไปถามเขาก็ไม่มีครับเหยื่อหวก หมดครับ แหล่งผลิตผลิตไม่ได้ครับโทรไปถามเขามาเช้า ผลิตไม่ทัน อ่าได้ให้ดูสภาพหมายอีกครั้งหนึ่งครับผม น้ำก็แห้งหมดพี่น้องเลยเดี๋ยวอยู่ตามตะลุกตามมุมนี่หน่อยครับผม นี่แหละพี่น้องหมายของเรา นาเจ้าของครับผม น้ำก็มีอยู่ตามมุมตามหมายนี่เลยครับ นี่ครับผมมาแซมไว้ที่หนึ่งแล้วนะพี่น้องนี่เขาผมนี่ หอยเชอรี่เล่นหมดเลยครับ ดูครับเหลือแต่ตอขอรอแค่แลหมดเลย ฝั่งนี้ดีหน่อยครับ ยังมีเหลือบ้าง หวานเจอฝนครับช่วงนั้น หวานสองรอบก็เจอฝนสองรอบเลยเลยแต่แซมเอาครับ กำลังรัดอยู่ครับ เหลือจากหอยเชอรี่ ยากระหลายพี่น้องเลยน้ำครับ ฝนก็ไม่มานานแล้วครับแห้งแล้งไปเลยครับ น้ำก็จะแห้งหมดละ นี่ครับไปใส่แถวนี้เขาจะของก็แถวนี้ครับ ของหน้า พอมีน้ำใส่อยู่นี่หน่อยครับ เบ็ดมาสามสิบหกคันไม่รู้จะใส่หมดไหมพี่น้อง น้ำก็มีอยู่มุมนี่แหละครับนี่บิงนี่ บิงนี่ก็มีนิดหน่อยครับ แล้วอยู่น่าจะมีน้ำอยู่สีกเดียวนี่แหละ เพราะว่าผมเดินมาเมื่อกี้ฝั่งนึงก็ไม่มีน้ำครับ เหยื่อไส้เดือนนี่ครับผม ขุดมาลิ้นกับแข็งโป๊ก ฉลามดำเบอร์สิบหกครับ ไปลงมือเลยเลิกหลังนะครับผม ออกมาคำละห้าโมงกว่าแล้ว การไม่เสียเวลาครับ แบกสักหน่อยครับ แบกยาสักหน่อย อ่ะลงมือใส่ลังแรกเลยครับผม ใส่เดือนก็เกาะแค่แต่ขอเบ็ดก็พอแล้วพี่น้อง ยังใส่ไม่เยอะครับตอนเย็น ได้เหยื่อมดครับ ขุดมาได้นิดหน่อย ต้องใส่ถึงดินนะครับใส่แค่ ลงไปในน้ำนิดเดียวพอแล้วครับเพราะว่าน้ำตื้น โอเคครับผม ไปมาใส่ลังต่อไปกันครับ หลังที่สองก็เล่นปากลงน้ำนี่แหละพี่น้อง แล้วน้ำอยู่มุมเดียวเนี่ยครับ ใส่ไว้สักคัน ไปรุ่นครับผม มีปลาลงเรืออยู่ไหม ตัวไหนตัวน้อยๆใส่ทั้งตัวเลยครับเหยื่อ ไส้เดือน ตัวเล็กๆก็เกาะทั้งตัวเลย ประมาณนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ต่อเสร็จนะครับผม ครับพี่น้องนี่เราก็ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับผมขั้นสุดท้ายนี่ครับผูกเชือกไว้แดงๆนี่ เป็นร่องอย่างดีเลยครับร่องรอยรถไถครับผมรอยรอยไม่ใช่แล้วรถไถหรอกรอย เขารีดน้ำตอนที่หว่านใหม่ๆน้ำมันมาครับ ฝั่งนี้ก็ ดูครับเขา เป็นร่องน้ำก็ ตรงไหนร่องน้ำลึกๆก็ไม่ค่อยงอกครับก็อย่างนี้แหละครับ อันนี้หน้าหน้าครับ ก็เป็นเหมือนกันเลยแต่ว่าของแกก็ยังงอกเดี๋ยวผมนิดหนึ่ง ของผมอยู่แถวบนนู่นครับ แถวนี้ของนาครับมีน้ำอยู่สองแถวนี่แหละ ได้ลึกก็ยังพอมีน้ำกันครับ แต่บนโคกแห้งหมดแล้ว มีน้ำอยู่สองสามบิ่งใส่ไอ้ใส่เบ็ดได้สามสิบกว่าคันพี่น้องวะนี่สามสิบหกคันนั่นแหละครับอย่างที่บอกกันเลย ใส่เซ็ตเร็วหน่อยครับวันนี้เพราะว่าเบ็ดหน่อย ไปยังไงก็ มารอลุ้นรับชมกันครับว่าจะมีผลงาน ให้รับชมไหมครับวันนี้ ใส่เบ็ดมากับซี่เงียบๆครับก็ได้ยินอยู่ครับเสียงปลาที่นั่นแต่ว่าเป็นเสียงปลาหน่อยครับเสียงปลาช็อตหน่อยนะที่นั่นจบแจ๊บจบแจ๊บแต่ว่า ยังไม่ได้ยินเสียงตัวใหญ่เลยครับไม่รู้ว่าจะมีไหม เดี๋ยวคอยมาลุ้นมาชมกันนะครับพี่น้องว่าจะมีผลงานไหมครับวันนี้เหยื่อไส้เดือนครับผม นี่ครับอีกคันหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นมาชมกันนะครับผม
สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลามากูเบ็ดแล้วครับผมที่สี่กว่าๆแล้วครับ คืนมาดูครับ ไม่มี สักแต้มครับผม ก็เลยจะตัดมาช็อตรอบเช้าเลยแล้วกันครับ เพราะว่าเมื่อคืน เรามาดูไม่มีผลงานสักแต้มเลยครับ มันไม่มีปลาหรือยังไงครับหรือปลาไม่ยอมกินเบ็ด เอา มาคันแรกเรา ใส่เบ็ดที่ เอียงครับ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรครับผม นี่ครับปองเหยื่อเรายังอยู่นี่อยู่เลย ไปเราขออนุญาตเก็บเบ็ดครับผม มีแต่มีตัวยังไงเราถ่ายรับชมครับ ครับพี่น้องคูเบ็ดมาได้ สี่ห้าคันครับ คันนี้คันเบ็ดที่หมุมครับผม โอ้ดูตัวปลาพี่น้องนี่ครับ ถลอกปอกเปิกหมด โดนอะไรเล่น มันปลูกเล่นงานทั้งนั้น นี่ครับ ใส่ไปล้างทอดนะครับผม เนาะ ไม่เอาแล้วครับเลยปลดปล่อยขึ้นครับผม ตัวเล็กเกินไปครับ อาจจะรอดอยู่แต่ว่าจากโดนอะไร เป็นเป็ด ของงด ต้องใส่ปูนะครับมาปูกับหอยเชอรี่ หอยปลดปล่อยนะครับผม ครับพี่น้องขั้นตอนนี้ครับ ปลายเบ็ดเสียงเอียงครับผม อยู่ไหมครับ อยู่หรือเปล่า โอ้ ลงตัวปลาด้วยพี่น้อง นี่ครับ มีแต่ใส่นี่เลยครับ ฝั่งนี้ก็สีเอียงๆครับผม แต่ว่าฝั่งนี้ไม่น่าจะอยู่นะครับ ฝั่งนี้ไม่อยู่ครับผม เอ้า เก็บเนาะพี่น้องเนาะ พอมีแต้มมีตัวพอได้ตัวมาปลาเอ้า ปลากุดใส่เดือนมาละ มาหน่อยมาขออนุญาตลงหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันมีคลิปลงครับผม นี่ก็ ขอบคุณที่เขารับชมด้วยครับ ขออนุญาตเก็บผมแต้มแรก ครับพี่น้องดูสภาพเบ็ดคันนี้ครับ ดักไว้ตรงนี้ คันเบ็ดมาอยู่นี่ครับนี่ จะว่าอยู่ไหมครับ อะไรกินอย่างนี้ นี่ละสายเบ็ด โอ้มาอยู่ครับพี่น้องไปแล้วครับ มาอยู่ครับผม นี่ตอนเวลาเรามาดู ไม่กินพี่น้อง เห็นมันเงียบๆเลยมาดูอีกรอบครับมาดูเช้าเลย มันจะรอยรุดครับ เขาเบ็ด ไปดูขั้นต่อไปครับผม ต้องข้างหน้าปลาเบ็ดซี่ กงกงครับผม ปลาเบ็ดที่กงกง เออ เรียบร้อยครับผม ขาวสลอกรอก เฮ้ยเรียบร้อยครับ เอามาหนึ่งแต้มแล้วครับผม เก็บครับ ใส่สวยสุดเลยครับแต่ว่าเรียบร้อยดีครับขาวสลอกๆเลย พี่น้องคันนี้ครับ บุญปุยมกปลาเขาครับผม นู่นใส่น้ำนะพี่น้อง น่าจะเรียบร้อยดีแล้วล่ะครับ โอ้ ของใหญ่ซะด้วยพี่น้องแต่ว่าเรียบร้อยครับ เออไอตอนเวลาเรามาดูก็ไม่กินเนาะ คิดว่าแต่จะไม่มีปลาเลยไปมาดูตอนดึกพี่น้อง นี่ ครับผม ปลาเขาก็แรงหมด ก็หนักเลยเนาะครับ มันก็ให้แกด่ากันเล่นสนุกดี นี่ครับพี่น้อง ใส่สวยสุดเลยครับ เสียดายครับตุยครับผม แม่เต็มกำเปลี่ยเลย กำมองไม่ลงครับผม ใส่ตามตัวโลครับดุน อ่ะเก็บครับผม ได้ได้รีวิวได้ ครับพี่น้องคันทัดต้นมาครับ คันเบ็ดหายแล้วครับ นี่นี่นี่คันเบ็ดอยู่ข้างๆนี่ครับ เออ ไม่อยู่ครับผม คันนี้ไม่อยู่ครับอืมปลากินดึกๆพี่น้อง เดี๋ยวใส่เดือนขึ้นกินดึกครับ คันนี้ อยู่บนยอดเขานะครับเขาเบ็ด อ่ะเก็บครับผม ไปลุ้นกันต่อไปครับ น้องคันนี้ครับ ปลาเบ็ดงุ่มอยู่แล้วครับ แต่ว่าอยู่ไหมครับนี่ ไม่อยู่เลยครับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เออ ใส่เยอะใส่เดือน ปลากินลึกครับ นี่ ไม่ค่อยอยู่ครับผมไปมาดูคันต่อไปครับเบ็ดกันเลยจัก มันอาจจะถึงสิบคันนะครับ คันข้างหน้าครับ ปลาเขามันมีขยับขยับครับพี่น้อง อู้ให้ตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับผมนู่นนู่นนู่นดิ้นนู่นนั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 ่น นี่คันเบ็ดครับกงงงอยู่นี่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ยากพี่น้อง ยาไฟด้วยนะเหนียวนึก โอ้ เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยครับผม ใส่สวยครับใส่นี่ อืม พอได้เห็นตัวอยู่ครับแล้วคุยครับ ใส่ไปสามสิบคัน ได้เห็นตัวก็ถือว่า สุดยอดแล้วพี่น้องเนาะ เสียดายแต่รอบค่ำมันไม่กินนะครับปลากินรอบดึกครับผมโอ้มันเดินหงายพี่น้อง ปลานี่กินช่วงเดินตกครับช่วงหกทุ่ม มาตอนหัวค่ำมันเดินหงายครับ อ่ะเราขออนุญาตเก็บครับผม เราหักเงียงก่อน ครับพี่น้อง สองแผ่นข้างหน้าที่มาหมูไปแล้วครับ สองฝั่งเลยครับฝั่งนี้กับหมูเหมือนกันครับนี่ เบ็ดหมุงมานี่ครับนี่ แต่ไม่รู้จะอยู่ไหมพี่น้อง คันนี้ก็นู่นครับ ดึงไปใน ป่าสลายนะครับ โอ้แต่ว่าเบาๆแล้วครับ ไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ย ถือว่ากินดีเหมือนกันนะพี่น้องแต่ว่าไม่ค่อยอยู่ครับ คันนี้ละ คันนี้ก็ไม่อยู่ครับ แต่ว่าคันนี้น่าจะเป็นปลาไหลครับน้ำตื้นนิดเดียวนี่ เป็นดินโคลน กินลักษณะนี้เลยเป็นปลาไหลครับปลาไหลหน่อย อ่ะเก็บเบ็ดครับผม ครับพี่น้อง นี่เรากูเบ็ดมาถึง คู่สุดท้ายของเราแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม หมดแล้วครับเบ็ดเรา ไป เราไปสรุปผลงานกันที่รถครับผม ขออนุญาตทำความสะอาดล้างเบ็ดก่อนครับ ครับพี่น้องได้เวลาสรุปผลงานของเราแล้วครับผม งานเบ็ดสามสิบหกคันครับเหยื่อไส้เดือนครับผม เช้านี้เก็บมาสี่สี่แต้มครับพี่น้อง ใส่สวยๆอยู่ครับสามแต้มแต่ว่าตุ้ย เราปลาดุกแต้มหนึ่งครับ เราปลาช่อนใส่ปกอีกแต้มหนึ่ง เนาะตัวน้อยนี่เขาจะปล่อยขึ้นนี่หรอกพี่น้อง ไว้ให้มันไปใหญ่ไว้มาดักกินทีหลังครับ น่าจะโขงอยู่หรอก แต่ว่าคนอื่นเขาก็มาดักคือกันนะครับ <coughs> ไปค้างไว้กี่ตายทิ้งครับตัวน้อย เอาแต่ตัวใหญ่ไปตามตัวพอแล้วครับ ปล่อยไปนี่แหละ น้ำก็จะแห้งหมดเลยจะรอดไหมลูกครับเนี่ย อ้าย โอ้ไปแล้วครับ มีผลงานดูเพิ่งนี้ครับพี่น้อง เอากลับบ้านกันสามตัวนี่ครับ ใส่สวยๆครับนะครับ ปลาดุกกับพ่อย่างตามน้ำพริกนะครับ ครับผมยังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เช่นเคยครับผม ผู้ที่เข้ารับมารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามสักหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม ใกล้จะถึงพันคนแล้วครับพี่น้อง ขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องในการรับชมทุกท่านเลยนะครับผม สำหรับผมคลิปนี้ก็มีความหมายให้ชมเพียงเท่านี้ครับ รอบกลางคืนก็ คงจะตัดมาเป็นรอบเช้าแล้วครับเพราะกลางคืนมันมีแต้มให้เนาะ คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปด้วยครับผม ยังไงก็ไปติดตามชม พบกันคลิปหน้าครับผม ช่วงนี้เหยื่อหายากแล้วนะทำคันพี่น้องเอ้ยน้ำก็ เหลือพอแต่ใส่นิดๆหน่อยๆครับผมตามบ่อลึกๆ ยังไงก็ไปพบกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาแล้วครับผมได้เวลา ไปทำภารกิจ คือเก่าครับ ตะวันก็ขึ้นแล้วครับขอบฟ้าแดงๆนะครับ เป็นสีตะวันแดงๆโผล่ขึ้นมานะครับได้เวลา ไปทำงานประจำอีกคือเก่าครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าอีกรอบครับผมสวัสดีครับ